ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
อ้าวเฮ้ย ดิ ไปก่อนนะ สวัสดีครับ ผม สองสามสี่นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมให้ดูครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้ผมทำคลิปต่อๆไป ถ้าคลิปนี้ฮอดแปดแสน ผมจะ มาสอนวิธีเล่น วิธีดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ โคตรเท่ อือหือ ดู ไปกันเลย จัดไป ไอ้น้องไม่เก่งอย่ามาซ่า จัดไป จัดไปครับท่านผู้ชมจัดไปอ่ะเอาให้ เกมนี้ก็เล่นสนุกนะครับท่านผู้ชม มันเล่นไม่ยากครับ สิบเป็นหนึ่ง สัตว์เอ้ย ผมก็เล่นไม่นานนะครับ เพิ่งโหลดมาเล่น เวลาจะหมดแล้ว จัดไป โอ้ย เกือบไปแล้วท่านผู้ชม นี่นะครับ สิบไปหนึ่ง เวลาจะหมดแล้ว โป๊ะซิ โอ้โห มันก็เหมือนเกมเด็กครับ แต่เด็กก็เล่นได้ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ ถ้าว่าเกมเด็กก็น่าจะใช่นะ เอาไหม ผมเล่นคราวนี้ไม่มีพลาดครับท่านผู้ชมไม่มีพลาด ก็มาดิครับ เอาเปล่าพวก จะเอาเปล่า เออ เราจะไปแล้วรถเดียวรถเดียวรถเดียว เสียว จัดไป จัดไป ผมบอกแล้วเล่นไม่มีฟาด เอาเปล่าพวกจะเอาเปล่า รถไม่แรงเหมือนรถพี่อย่ามาหย่ำ อ้าวเวลาจะเบิดแล้วท่านผู้ชม เวลาเบิดจริงๆ โอ้โห ก็ดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอฝากไปก่อนนะครับ กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ถ้าฮอดแปดแสนไลค์ ผมจะกลับมาสอนนะครับท่านผู้ชม ผมขอแปดแสนไลค์ครับ ช่วยช่วยกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ ผมขอลาไปก่อนครับ